สวัสดีครับผม วันนี้ช่องนายฮ้อยเงินร้อยเสือเปิดราคางัวแม่ม่านสองแม่ครับสองแม่ต่อหน้าพี่น้องนี่งัวแม่ม่านเด้อครับเด้อสีแดงๆเนี่ยครับ ต่อหน้าพี่น้องนี่แม่นี่ครับแม่นี่ แม่นี่ท้องได้สี่เดือนกว่าครับผม สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับร้อยสี่สิบห้าครับ แม่นี่ครับแม่นี่ ม่านอยู่ ม่านอยู่ห้าเดือนกว่าครับห้าเดือนกว่าๆสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบครับผม สองแม่นี่สิมาเปิดอยู่ในราคาหลักสองครับผมหลักสองหมื่นครับผม เอา รับเบิ่งเลยนะครับผมเด้อ ครับเอาแม่นี่ครับแม่แรก ตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับผม ยังไงละ ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วพี่น้องตรวจท้องเรียบร้อย ตรวจท้องเรียบร้อยครับ ตรวจท้องเรียบร้อยครับรับประกันตำหนิแล้วครับผมขาถูกขาถอนหางดอกหางดัง สวงสุดสวงหลอดมดลูกออกให้ หนึ่งเดือนครับผม นี่หลายจะเฝ้าหยอกกัน นี่ครับต่อหน้าพี่น้องนี่ครับผม เอาให้เบิ้งครับผม เอาให้เบิ้งบั้นท้ายครับบั้นท้าย เบิ้งท้ายครับเอาให้เบิ้งตาดหลัง นะครับให้เบิ้ง ตีนผมนี่นะครับ เอาให้เบิ้งครับ นี่หลายยกข้อนะ ยกหัวกันจังหวะกันนะ ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ้งเร็ว เฝ้าเรียกกัน หน้าตาเพิ่นนะครับ หน้าตาครับ ตัวนี้ผ่านการในลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับเด้อผ่านการในลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ทองตัวที่สองนะครับตัวนี้ทองตัวที่สอง เฝ้าหยอกกันได้ล่ะ ทองตัวที่สองครับตัวนี้ หัวทองสองครับ แม่นี่เปิดอยู่ราคาอยู่ สองหมื่นเก้าพันหาเด้อพี่น้องเด้อ บ่รวมส่งนะครับสองหมื่นเก้าพันหา สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าครับ ร้อยสี่สิบห้าเปิดอยู่ราคาสองหมื่นเก้าพันหาครับผม สองหมื่นเก้าพันหาเด้อพี่น้องเด้อ นุ่มสีเต่าครับผม อ่านุ่มสีเต่าครับแม่ เล็บขอเท่าปกติครับ เปิดอยู่ราคาสองหมื่นเก้าพันหาครับผม ครับเอาเบิ้ง ชัดกันเลย ส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักหรือสนใจครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดด้วยครับเด้อ รับชมอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับตัวนี้ท้องสาวเด้อพี่น้อง สูงอยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกแล้วล่ะผมว่า ท้องสาวครับสาวท้องแรกห้าเดือนกว่าครับผม แดงๆเลยครับผม รับประกันตำหนิคือเก่าแล้วพี่น้อง ขาถกขาถอนหางดอกหางดังส่งสุดส่งหลอดมูลลูกออกให้ ให้หนึ่งเดือนครับผม ท้องห้าเดือนกว่าครับ แดงเลยล่ะตัวนี้ แม่นี่ เปิดอยู่ราคาสองหมื่นแปดพันห้าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหน้าตาครับ หน้าตาเด้อครับ เล็บเล็บอยู่จืดเนี่ย เล็บงามเขาเล็บงาม เปิดอยู่สองหมื่นแปดพันห้าสูงร้อยสี่สิบบวกครับ มักกะโทรไปเด้อพี่น้อง เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมหน้าตา มาเบิ่งนมครับเบิ่งจูบเบิ่งนม แม่นอยากสีแดง เข้มกว่าแม่นั่นจักหน่อยนมสีครับ เพิ่นเป็นท้องสาวนมเริ่มสิไข่แล้วครับผม เริ่มสิไข่เอาเนาะแล้ว แม่นี่เปิดอยู่สองหมื่นแปดพันห้าได้อพี่น้อง สองหมื่นแปดพันห้าครับ มาแดงๆ ท้องห้าเดือนกว่าอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับผม ครับ แม่นี่สองหมื่นเก้าพันห้าเด้อพี่น้อง มักกะโทรมาต่อมาลองกันเบิ่งเด้อ โทรมาต่อมาลองกันเบิ่ง เบอร์เก่าเบอร์เดิมเลยพี่น้องเอ้ยศูนย์เก้าสามห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ ย้ำอีกเทียครับศูนย์เก้าสามห้าสามหกสี่หกเจ็ด เป็นช่องเปิดไมค์นะครับ เพื่อ เริ่มหัดทายหัดหยัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ พ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆนำเอียนำอ้ายนำน้องนำนุ่งเฮาหลายๆครับผม นี่ครับผมมักกะโทรมาต่อมาลองมาเว้ากันเบิ่ง โทรมาต่อมาลองมาเว้านำกันเบิ่งได้ครับ หารถให้ได้ครับผม แต่ราคาเปิดในราคา บ่ได้รวมส่งเด้อพี่น้องแม่นี่สองหมื่นเก้าพันห้าครับ สองหมื่นเก้าพันห้า แม่นี่สองหมื่นแปดพันห้าครับ สองหมื่นแปดพันห้าครับ มักละโทรเลยเด้อพี่น้องเด้อศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับผม ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ อ่ะ สิจบคลิปแล้วครับ โทรมาต่อมาลองกันได้เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องให้เด้อครับผม อ้าวขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม